ปิ่นมีความมั่นใจนะคะที่จะให้ลูกมาบวชสามเณรในโครงการของวัด เรามาเห็นสามเณรลูกของเราเนี่ยแล้วเรามีความรู้สึกว่าอุ๊ยลูกเรา เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตรงนี้คือต้องบอกว่าสามเณรอาซันเนี่ยมีนิสัย มีวินัยเป็นระเบียบเรียบร้อยเยอะมากคือ แตกต่างจากที่อยู่ที่บ้านเลย
ทุกอย่างในโลกมันแค่คลิกเดียวแล้วมันไม่สามารถจะเราไม่สามารถปกป้องอะไรได้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีศีลธรรมคือให้เห็นผิดชอบชั่วดีเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็จำเป็นมากโดยเฉพาะโลกแบบใหม่ยุคใหม่ตอนนี้ที่สิ่งเร้ามันเยอะมากเรื่องที่เราเคยถูกปลูกฝังมาเนี่ยมันช่วยดึงรั้งเราไว้เขาได้อะไรติดตัวในความคิดในการที่จะใช้ชีวิตข้างหน้าแน่นอน เหตุผลที่อยากให้ลูกเข้ามาบวชเนี่ย หนึ่งคืออยากให้เขารู้สึกได้ว่าพุทธศาสนามันไม่ได้ไกลและการมาบวชเณรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่โลกที่แบบเข้าไปถึงยากๆมันเป็นโลกที่เราเจออยู่ทุกวันเพราะพุทธศาสนามันคือเรื่องที่อยู่รอบตัวเราเรื่องของธรรมชาติเราโตมาในครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่พาเราเข้าวัดเรื่องราวต่างๆที่เราใช้ได้มาจากวัดเนี่ยมันคือเรื่องราวที่เราเอามาใช้ได้ทุกวัน แล้วก็เราก็เลยอยากให้ลูกเนี่ยได้มาเจอประสบการณ์แบบที่เรา ได้มา ซึ่งพอเราเข้ามาเนี่ยทุกอย่างที่เราเจอเนี่ยมันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเราเชื่อในเรื่องของบุญและกรรมเชื่อในเรื่องของ ความคิดของพระพุทธศาสนาว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็คือเครื่องยึดเหนี่ยวรั้ง เวลาเราจะทำอะไรมันเป็นเหมือนไกด์บุ๊กว่าคอยดึงรั้งให้เรารู้ว่าอันนี้คือผิดชอบชั่วดีนะ โตขึ้นเนี่ยเขาอาจจะเชื่อตามเราหรือไม่ก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ย เราเคยพาเขาไปเจอในทางที่ดีเส้นทางเนี้ย ทางสว่างผู้คนดีมีระบบระเบียบปฏิบัติที่ดีมากวันหนึ่งเนี่ยเขาโตไปเนี่ยเขาไปเจอทางที่ขรุขระเส้นทางที่มืดเปลี่ยวเขาจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยมันจะต้องเอ๊ะบ้างหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังมี กฎระเบียบที่ดีเนี่ยในการที่จะดึงรั้งเขาไว้ก่อนที่เขาจะผิดเผลอไป ที่บ้านคือคิดแค่นี้เลยค่ะว่าทำไมอยากให้มาเพราะว่ามาอยู่ภาคฤดูร้อนเดือนสองเดือนออกไป ก็ไม่ได้เปลี่ยนได้ขนาดนั้นแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาได้อะไรติดตัวในความคิดในการที่จะใช้ชีวิตข้างหน้าแน่นอน และยิ่งโลกตอนนี้มันแบบมันเปลี่ยนสื่อมันแบบเราไม่มีทางอยู่กับเขาได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเราก็ไม่มีทางแบบ protect เขาได้แบบ คุ้มกันเขาได้ตลอดเวลาแน่นอนเราไม่มีสามารถบล็อกอะไรในโลกอย่างนี้ได้แน่นอนแต่อย่างน้อยเนี่ยเขามีกำแพงที่ เริ่มจากใจของเขาเองก่อนได้เหมือนมีไกด์บุ๊กที่ดีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเวลาเขาจะเดินไปไหนเนี่ย มันช่วยได้เยอะมากจริงๆเขามาบวชตั้งแต่แบบยังเล็กอะค่ะอาจจะไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนหรือเปลี่ยนแบบพลิบเลยแต่ว่าศีลห้าเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเบสิกในชีวิตหรือว่าหรือว่าการทำงานที่พระอาจารย์สอนการอยู่ร่วมกับทีมกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ช่วยได้ช่วยได้จริงๆทั้งกฎแห่งกรรมถูกผิด บุญกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีศีลธรรมคือให้เห็นผิดชอบชั่วดีเนี่ยพอเขาได้รู้จักเนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้ไม่รู้แต่อย่างน้อยเขาได้รู้จักได้เจอเห็นสิ่งดี กับสิ่งไม่ดีเนี่ยการจะก้าวไปในสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยมันยังได้เอ๊ะได้ได้คิดนิดนึงเนี่ยก็คุ้มค่ามากแล้วค่ะ
ใครจะโชคดีเช่นดังตัวเราตั้งแต่ยังเยาว์ ได้บวชสร้างบารมี
จากที่ได้บวชมาแล้วสามครั้งเนี่ยค่ะน้องก็ได้ มีนิสัยมีวินัยที่ดีขึ้นนะคะแตกต่างจากที่เราอยู่ที่บ้านนะคะอยู่ที่บ้านเนี่ยเราสอนเนี่ยให้เขามีระเบียบวินัยแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เขาทำไม่ประจำแต่พอน้องสามเณรเนี่ยได้มาบวชในโครงการของวัดพระธรรมกายนะมีความรับผิดชอบเยอะขึ้น สงบเสงี่ยมเรียบร้อยนะคะแล้วก็ ไม่อารมณ์ร้อนไม่ฉุนเฉียวนะคะเวลาอยู่บ้านเนาะธรรมดาเด็กจะติดเกมเข้า YouTube โซเชียลต่างๆเนี่ยคือทั้งวันนะคะแต่พอมาอยู่วัดเนี่ยคือสิ่งนั้นอ่ะคือห่างหายไปเลยนะคะหลายๆอย่างที่พระอาจารย์ให้เนี่ยค่ะเป็นการฝึกตัวเป็นการขัดเกลา นิสัยของลูกของเราเนี่ยที่ไม่ดีนะคะ ออกไปอย่าง อย่างเราไม่รู้ตัวเลยนะคะว่าสิ่งที่ไม่ดีกับลูกเราเนี่ยมันค่อยๆห่างหายไปตอนไหนเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็มี ระเบียบวินัยนะคะ มีความเป็นผู้นำสามเณรคือเปลี่ยนไปจากจากอยู่ที่บ้านเป็นคนละคนเลยเราอยู่บ้านเนี่ยบางครั้งเราอาจจะสอนหรือมีเวลาให้กับลูกน้อยนะคะแต่ว่าเวลามาอยู่ที่วัดเนี่ยจะมีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงเนี่ย สั่งสอนอบรมสอนธรรมะนั่งสมาธิรักษาศีล แล้วก็ทำงานเป็นหมู่เป็นทีมเป็นคณะนะคะแล้วก็เวลาเรามาเห็น ลูกของเรานะคะหรือสามเณรรูปอื่นๆเนี่ยที่ทำงานร่วมกันเป็นทีมมีความรักใคร่ปรองดองสามัคคีกันเนี่ยเราเป็นผู้ปกครองเราก็มีความปลื้มปลื้มใจมากๆเลยที่แม่ปิ่นเนี่ยเชื่อมั่นในการดูแลของพระอาจารย์คืออาหารการกินปานะทุกสิ่งทุกอย่างท่านดูแลต้องบอกว่าดูแลดีกว่าที่อยู่บ้านกับกับตัวเราอีกนะคะเพราะว่าแม่ปิ่นเนี่ยสัมผัสมาเองแล้วก็มาเห็นสามเณรลูกชายของเรานะที่แบบ อ่าท่านอยู่แล้วท่านมีความสุขถึงวันที่จะลาสิกขาเนี่ยค่ะสามเณรเนี่ยคือมามาบอก โยมแม่เลยบอกว่าผมมาขออยู่บวชเรียนต่อนะโอ้โหแบบ ต้องบอกว่าปลื้มใจนะคะแบบ
เกิดมาจากไหนก็ไม่สำคัญ ให้มาเร็วพลันและบวชทันใด
เป็นสามเณร หล่อเนื้อเชื้อไข
ขององค์พระจอมไตรก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร
คือต้องบอกว่าเราอ่ะจงภูมิใจเถิดที่ ฝากลูกไว้กับ พระพุทธศาสนา ส่งลูกเรามาอยู่ในโครงการบวชลูกเราจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตมาอย่างเขาสะอาดบริสุทธิ์ตั้งแต่ใบแรกที่ผลิขึ้นมาเลยค่ะอันนี้เชื่อมั่นว่าลูกของเราจะมีความเติบโตมาอย่างอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็เป็นหน่อเนื้อพระพุทธศาสนาในอนาคตแล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะคะ
เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณรศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัยไปสู่ทางนิพพาน